สวัสดีครับช่องปรเมศไลฟ์นะครับ กลับมาอีกหลังจากที่ไม่มีเวลาอัพคลิปตั้ง สี่ห้า เดือนนะครับ อันนี้เป็นเขาเรียกปลากดทอง แต่ผมก็ไม่รู้มันทองตรงไหนนะครับ แต่ตอนซื้อมาตัวเล็กนิดเดียว ตอนนี้ก็ผ่านไปน่าจะ สามสี่ เดือนละ ก็โตขึ้นมาหน่อย ไม่รู้ว่า มันจะโตได้ขนาดไหนนะครับ แต่ว่าถ้าเลี้ยงเป็นสัตว์ตระกูลสัตว์แคระอะไรอย่างเงี้ยน่าจะได้อยู่ นี่นะครับ สำหรับอาหารก็เป็นอาหารปลาดุกธรรมดานะครับ หยอดให้นะ กินอาหารปลาดุกทั่วๆไป ตอนนี้เหลือรอดอยู่สามตัว เลี้ยงในตู้ ตอนแรกเรียกว่าจะเลี้ยงในตู้ไม่ได้ แต่เลี้ยงไปเลี้ยงมามันก็น่าจะชินนะครับ ก็กินอาหารปกติ แล้วก็โตขึ้นเรื่อยๆ แต่ที่เราไม่รู้คือว่า มันจะผสมพันธุ์กันยังไง แล้วก็มันจะโตได้ขนาดไหน อันนี้ถ้าผมจะสันนิษฐานเราตัวนี้จะเป็นตัวเมียโตสุด ที่เหลือก็เล็กลดหลั่นลงไป เนี่ยฮะ อันนี้ถ่ายให้เห็นแบบ แสงสว่างหน่อย พอดีถ่ายกลางคืน เป็นปลาที่ค่อนข้างที่ตื่นนะครับ เจอแสงนิดหน่อยตื่นละ เป็นปลาที่ไม่ได้อยู่นิ่ง ว่ายตลอด นี่ไม่ใช่ปลาสวาย ไม่ใช่ปลาอะไรนะครับ เขาเรียกปลากดทอง เห็นร้านเขาบอกปลากดทองนะ ผมก็ไม่รู้จริงๆ เขาเรียกปลาปลากดอะไร ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ แต่เลี้ยงมาก็เหมือนไม่ค่อยจะโตนะครับ หรือว่าน่าจะโตเต็มที่เท่านี้แหละ ถ้าเป็นปลาสวายเลี้ยงสองเดือนสามเดือนเนี่ยผมว่า ปลานี้คับตู้ละ แต่นี่เหมือนเป็นปลาจิ๋ว เอาไว้สำหรับเลี้ยงเหมือนปลาแคระอะไรอย่างเงี้ย เอาไว้เลี้ยงไว้ดูเล่นได้ เป็นปลาไม่ค่อยดุนะครับ กินอาหารตระกูลพวก พืช ปลากินพืชได้ นะครับ สำหรับใครที่ชอบเลี้ยงแบบ ไม่ค่อยโตอะไรอย่างเงี้ยเหมาะสำหรับตู้เล็กๆนะครับ อันนี้ก็เลี้ยงได้ทดลองดู